สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะพามาอัปเดตสวนป่ายางนาค่ะเมื่อฝนตกลงแล้วเป็นยังไง หญ้าขึ้นเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หญ้าขึ้นเยอะเลยพอได้ฝนได้น้ำนะคะ นี่คือพยุงต้นนี้พยุงค่ะ แต่ความแข็งแรงความที่กำลังจะสร้างลำต้นนะคะเพื่อนๆ ต้นตรงสวยอยู่นะคะค่ะ นี่คือสวนป่ายางนาค่ะโซนนี้จะลุ่มๆหน่อยเราเลยเอายางนามาปลูกนะคะก็มีพยุงผสมผสานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อายุยังไม่ถึง4 ปีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ3 ปีกว่าค่ะถ้าถึง12 สิงหาถึงจะครบ4 ปีนะคะเพื่อนๆก็สวยงามดีอยู่นะคะ ค่ะ นี่เราปลูก2 คูณ 2นะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ ความถี่ห่างค่ะตรงนี้2 คูณ 2ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็ดละโงกยังไม่เกิดเลยค่ะ ถ้าวันไหนเห็ดละโงกออกอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู สวยไหมคะเพื่อนๆดูสิคะ สวยอยู่ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นแต่ก่อนเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนา ต้นยางนา สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วนะคะหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วหญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ หญ้าขึ้นเยอะมาก <laughs> แล้วก็ ยังไม่มีเวลามาตัดอยู่แต่ยังไม่ถึงโซนทางนี้นะคะ เห็ดน่าจะเกิด ถ้าเห็ดเกิดแล้วก็จะได้โชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ แต่ยังไม่เกิดค่ะ แล้วก็พยายามตัด หญ้านะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราตัดหญ้าแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย หญ้าที่เราตัดลงไปก็จะเป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆค่ะ หญ้าที่เราตัดแล้วก็จะเป็นปุ๋ย ต้นนี้พยุงค่ะ ต้นนี้เป็นพยุงเนี่ยต้นนี้คือพยุง ค่ะ พยุงอยู่กับยางนา <laughs> ค่ะ ปลูกไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีผิดมีถูกนะคะ จะไม่มีผิดมีถูกทีหรือห่างค่ะเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะจำกัดเขาเองค่ะแต่ต้นไหนขึ้นไม่ได้เขาก็จะ เล็กไปเลยถ้าต้นไหนขึ้นได้เขาก็จะโตๆเลยนี่มะค่าเพื่อนๆค่ะ นี่มะค่า เรามาปลูกทีๆคือจะบังคับให้เขาต้นมะค่านี่จะเป็นต้นไม้ไม่สูงนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นมะค่า มะค่าโมง ค่ะ <laughs> ปลูกผสมผสานค่ะส่วนนี้จะเป็นมะค่าอันนี้พยุงค่ะ พยุงอยู่กับยางนา แต่ก่อนมันเป็นนาข้าวค่ะ นาข้าวและที่นี้เราเลยเอามาปลูกป่า เราไม่ได้ทำนานะคะ ก็ขึ้นปลูกป่า นี่ นาข้างบ้าน ค่ะนาของเพื่อนบ้านที่ดินติดกันค่ะ เขาทำนา แต่เราทำสวนป่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยไหม ค่ะ เราทำสวนป่า อันนี้เราจะปลูกสับระหว่างแถว จะยางนาแถวหนึ่งแล้วก็พยุงแถวหนึ่งนะเพื่อนๆค่ะ ยางนาแถวหนึ่งแล้วก็พยุงแถวหนึ่งค่ะ <laughs> พาเพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ปลูกไป ในพยุงนะคะเพื่อนๆในพยุง ก็ยางนา ยางนาสวยไหมคะ ที่จริงเราเลี้ยงสัตว์ในสวนป่าก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าโตขนาดนี้เนี่ย เหมือนหญ้าฝั่งทางโน้นขึ้นเยอะมากเลย เลี้ยงวัวสัก2ตัวพอให้เขาได้กินหญ้ามันก็จะสมดุลกันนะเพื่อนๆ ค่ะแต่เราไม่เลี้ยงค่ะ นี่คือพยุงค่ะ พยุงตรงนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่เราไม่เลี้ยงค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไม่เลี้ยงสัตว์วาสนาเราไม่ถูกกันกับสัตว์ เคยเลี้ยงครั้งหนึ่งแล้ว เลี้ยงวัวอยู่หลายปีก็ไม่ออกลูกค่ะ เราก็เลยไม่เลี้ยงค่ะนี่คือพยุงนะคะเพื่อนๆ คิดดูเพื่อนๆว่าถ้าเขาโตแล้วจะสวยขนาดไหน พยุง ตรงนี้มีแต่พยุงล้วนๆเลยนะคะ สวย ลูกหลานรอผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเราได้อยู่ร่มเงาแล้วเพื่อนๆ แค่3 ปีกว่านะคะ เนี่ยแค่3 ปีกว่าได้อยู่ร่มแล้วค่ะอันนี้คือพยุงนะคะโซนนี้พยุงสวย สวยมากเลยเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้สวย ปลูกเองกับมือนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะเนี่ยเราได้อยู่ร่มแล้วไม่มีแดดเลย เป็นป่าพยุง สวยไหมคะ นั่นนี่คือป่าพยุง